เราจะเมื่อกี้ได้ถาม รุ่นน้องนะครับ ว่าจะมีการจัดกิจกรรมการประชุมวิชาการองค์การเกษตรกรในอนาคตของประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันไหนนะครับ แต่ก็ ยังไม่มีข่าวที่จะ จัดนะครับ วันนี้ผมจะพามา เยี่ยมนะครับ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ หมู่บ้านอกทหรือหมู่บ้านองค์การเกษตรกรในอนาคตของประเทศไทย นะครับ นี้ ผมได้บัตร VIP มานะครับ ก็ พาทัวร์ครับ อันนี้หมู่บ้านอกทนะครับ โอ้โห ต้นบัว ขึ้น อันนี้เป็น บ้านพักนะครับสำหรับ นักเรียนนักศึกษาที่จะมานี่น้องๆก็กลับมาแล้ว วันนี้จะเริ่มต้น เรียนหนังสือในวันพรุ่งนี้ครับ ก็ เป็นที่พักของน้องๆนะครับ ก็จะมี บางคนก็พักข้างในนะครับ แต่บางคนก็พักข้างนอกนะครับ นี่ครับ ตอนนี้คือสำนักงานหมู่บ้านอกทหน่วยบุรีรัมย์ครับ ก็เดี๋ยวจะพาชมหมู่บ้านอกทหน่วยบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น สถานที่ประชุมนะครับ แล้วก็ ดูโทรทัศน์ในส่วนรวมนะครับ นี่จะเป็น ห้องที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นห้องที่11นะครับ นี่เป็นห้องที่11โอ้สวยงามมากจะเป็นห้องของอาจารย์ น่าจะเป็นที่พักของอาจารย์บุญส่งนะครับ นี่เป็นห้องที่12ดูครับ ประตูแข็งแรงมาตรฐาน อ้าว มีการเพาะปลูกด้วย น้องผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหม หนู ผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหม ผู้ใหญ่บ้านกลับมายัง ยังไม่มา อ๋อ ครับครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดูเอง ชำนาญอยู่ น้องมีเสียมไหม มีเสียมไหม ไอ้หนูมีเสียมปะ
ไม่ครับ
เดี๋ยวจะให้ขุดขาให้หน่อย
ผู้ใหญ่บ้าน
หลังห้องนะ ครูเวทไปไหนครูเวท
ไม่รู้ครับ
ไม่ได้เฝ้าที่นี่แล้วเหรอ ไม่มีเสียมเหรอ ในห้องนู้นไม่มีเหรอ
มันล็อกไว้
ห้องเก็บอุปกรณ์ล็อก อ๋อ เราจะมาจิกเอาของเขาสักหน่อย <laughs> อดีตนายกมันจะมาทำบ้าเลย โอ้สถานที่สวยงามครับ นี่คือที่พักของลูกหลานเรานะครับ ที่มาเรียนหนังสือนะครับ เขาก็อยู่ดีนะครับ สะดวกนะครับ สะอาดด้วยนะตอนวันนี้ ดีกว่าตอนที่ผมอยู่นะครับ นี่นะครับ หมู่บ้านพัก หมู่บ้านอกทนะครับ หมู่บ้านอกทคืออะไรคือหมู่บ้านองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยนะครับ ตวันนี้ก็อยู่ภายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านั่นเองครับ โอ้สวยงามนะครับสวยงาม เพราะว่าตัดต้นไม้บางอย่างออก ไอ้หนูมีเสียมเปล่า มีเสียมไหม ห้องล็อกใช่ไหม ไหนไหนให้พี่สัมภาษณ์หน่อยสิ อยู่ปีไหน
อยู่ปีหนึ่ง
เข้ามาใหม่
เข้ามาใหม่
เป็นยังไงบ้างสบายดี ชื่ออะไรเอาเดี๋ยวก่อนชื่ออะไร
ชื่ออุดมศักดิ์ประดิษฐ์ลำครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อเอเทนครับ
อะไรนะเอเทน
เอเทนครับ
มาจากอำเภออะไร
มาจากอำเภอสตึกครับ
ตึกโอ้มีเพื่อนเยอะอยู่สตึก
ครับ <laughs>
อันนี้มาเรียนที่วิทยาลัยเกษตรในสาขาอะไร
คืออุตสาหกรรมครับ
อุตสาหกรรมเกษตร
ครับ
อ๋อสนุกไหม
สนุกครับ
แล้ว มาพักหมู่บ้านอกทนี่ตื่นแต่เช้าไหม
ตื่นเช้าครับ ตื่นเช้า
ตื่นแต่เช้าแน่ใจ
แน่ใจครับ
อู้ไหม
ไม่ครับ
<laughs> ไหน มันเปิดได้ไม่ใช่เหรอพี่ว่าจะขโมยขาหน่อยเนี่ยสัก 2-3 ต้นไปปลูก ไหนผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหม
ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ครับ
พี่เป็นอดีตนายกอบทนะ
สวัสดีครับ
โอเคโอเคไปเที่ยวในงานยัง
ไปมาแล้วครับ
โอเคนี่จะทำการบ้านส่งครูเหรอ
ทำการบ้านครับ
ชื่อเอเทนนะตั้งใจเรียนนะ
ครับขอบคุณครับ
น้องสาวพี่เป็นรุ่นพี่เองก็เรียน จบอุตสาหกรรมเกษตรเหมือนกันแต่เขาจบไปหลายปีละ พี่ก็จบพี่เป็นนายกปี50โอเคโอเคโชคดีถ้ามีโอกาสเจอกัน
ครับ
พี่จำได้อยู่ ทักทายน้องๆ ไปดูใน YouTube เด้อ <laughs> ช่องชัยสวัสดิ์กรเด้อ ถามอาจารย์เวทเลยอาจารย์เวทรู้ อันนี้ หมู่บ้านอกทนะครับ คือมาแล้วมันรู้สึกว่า ไม่อยากกลับนะครับเพราะว่ามัน ที่นี่เป็นเหมือนว่า มันเป็นเหมือนบ้านนะครับเป็นเหมือนบ้านผม มาก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเจอได้มาเห็นนะครับ แล้วมาทุกครั้ง มันก็ มีความเปลี่ยนแปลงพัฒนาในทางที่ดี ก็รู้สึก ดีใจครับรู้สึกดีใจ นะครับสิ่งที่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ของเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตึกอาคารต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับเปลี่ยนไปจากตอนที่ผมอยู่เยอะ อาคารที่อยู่ ที่หอพักนะครับไม่ว่าจะเป็นสะพานก็ได้เปลี่ยนใหม่ครับเป็นแบบนี้ นะครับก็ สะอาดสะอ้านครับน้องๆเขาอยู่ดีนะครับท่านถ้าปีหน้านะครับ น้องนักเรียนที่ชมนะครับอยู่ มีความสนใจอยากจะเข้ามาศึกษาในรั้ววิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับหอพักชายหรือหอพักหมู่บ้านอกทนะครับก็ นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มาตรฐานที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับก็ว่าได้นะครับ ผมกล้าการันตีเลยนะครับไม่มีที่ไหนเขาทำได้อันนี้ก็ น่าจะปลูกได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง ดูจากสภาพ แล้วก็ ช่วงนี้ก็จะขออนุญาตปิด คลิป EP ที่2นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากทุกท่านให้กด ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องชัยวัฒนากร Channel นะครับแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดชม อย่าลืมติดตามนะครับ คลิป ใหม่ๆด้วยนะครับในโอกาสนี้ก็ขออนุญาต ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับรอชม EP 3 ต่อไปครับใช่ขนาดนี้นะครับเนี่ยนี่ดูข้างในนะครับที่เป็นที่ฝึก นักเรียนนักศึกษานะครับก็ มีการปลูกมะเขือด้วย